สวัสดีครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว หลายคนก็อยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวแบบนี้เหมือนกับใหม่นะฮะที่ได้พาทุกคนนั้นมาอยู่กันที่ทุ่งดอกเก๊กฮวยวังสองนครอยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับต้องบอกครับว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยไม่ได้เห็นบ่อยๆนะฮะ1 ปีเท่านั้นเราจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วหลายคนถึงชอบหน้าหนาวใช่ไหมเพราะว่านอกเหนือจากจะได้ชมบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้แล้ว ยังได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นอีกด้วยครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าอุณหภูมิที่ลดลงอากาศที่หนาวแบบนี้เนี่ยก็ส่งผลเสียต่อผิวของเราได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวกาย ก็ส่งผลทำให้หลายคนนั้นรู้สึกไม่มั่นใจต่อผิวของตัวเอง บางคนเนี่ยก็มีปัญหาผิวที่สุขภาพไม่ดี เกิดจากผิวขาดความชุ่มชื้นสะสมต่อเนื่อง ก็ทำให้ผิวเกิดความหมองคล้ำ หรือบางคนมีปัญหาผิวแตก ผิวแห้ง ผิวเป็นขุย อันเนื่องมาจากผิวขาดน้ำหรือบางคนอาจจะมีปัญหาผิวมัน ฟังไม่ผิดครับ อากาศแห้งเนี่ยก็ทำให้ผิวมันได้ เพราะว่าเนื่องจากผิวของเราเนี่ยขาดน้ำก็ส่งผลทำให้ต่อมไขมันมีการผลิตน้ำมันออกมามากผิดปกตินั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าอากาศหนาวเนี่ยก็มีข้อดีทำให้เรานั้นได้มาสัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็นแบบนี้ แต่ก็ส่งผลเสียต่อผิวของเราได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ถ้าหลายคนนั้นอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่ดีแบบนี้ แต่รู้สึกกังวลใจต่อผิวตัวเองแล้วล่ะก็แนะนำสบู่เบญจกายที่เป็นตัวช่วยนอกจากจะให้ฟองที่นุ่ม แล้วก็กลิ่นที่หอมแล้ว ยังมีสารสกัดที่อัดแน่น ช่วยในการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากแตงกวาที่เป็นตัวช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่า ดูแลเซลล์ผิวใหม่ สารสกัดจากวิตามินอ e ที่เป็นตัวช่วยในการเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว และสารสกัดจากน้ำผึ้งที่เป็นตัวช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระให้กับผิวอีกด้วยครับ อย่าให้อากาศหนาวมาทำให้คุณนั้นมีปัญหาผิวและพลาดโอกาสออกมาสัมผัสความงามของธรรมชาติ มาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวกันง่ายๆ ด้วยสบู่แบรนด์เบญจกายครับ